สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับอออั๋นอีกแล้วครับ วันนี้ฮะมีเนื้อหลักๆนะครับ เนื้อเงินนะฮะแล้วก็เนื้อเงินหน้าทองคำครับ มาแบ่งปันนะครับ ช่วงนี้ฮะทองแพงมากครับ อะไรที่เป็นทองครับ ก็อยากให้เช่าอยากให้ซื้อแบบคุ้มๆนะฮะ แต่วันนี้นะครับมีหน้าทองมา2เหรียญนะครับ คุ้มกันแน่นอน นี่ชุดกรรมการด้วยนะครับเนี่ยดูครับแล้วก็พวกเนื้อเงินนะครับสีมาเนี่ยดูครับ มีมา5เหรียญครับให้เร็วให้ไวครับอย่าพลาดเลยนะครับวันนี้ฮะ ราคาแบ่งปันแน่นอนครับผม นี่ชุดกรรมการหน้าทองคำนะครับ หายากมากอันนี้ออกวัด 3,500 สมัยทองคำยังไม่แพงนะครับออกวัดยัง 3,500 เลยตอนนี้น่าจะมี 4,500 ถึง 5,000 ครับ ดูก่อนเลยเหรียญนี้รุ่นอะไร หลายคนรู้จักนี่ดูครับ นะฮะ100ครับ100 ปีนะครับนี่100 ปีวัดตะโกครับนี่อันนี้จะเป็นเงินลงยาฟ้าหน้าทองคำแท้นะครับ รวย100 ปีนะครับเป็นทรงรูปไข่นะครับ อยู่ในชุดกรรมการเลยพิเศษครับ นี่สร้างน้อยมาก นี่ครับร้อยนะครับร้อยคือ100 ปีหลวงพ่อนะครับอายุครบ100 ปีนะฮะ ชื่อดีครับรวย100 ปีนะฮะนี่หน้าทองคำแท้นะฮะ ดู เลขอยู่ไหน เฮ้ย โอ้นึกว่าตอง2 226ครับนี่ รุ่นรวย100 ปีนะครับหลังขาวๆเลย รู้จักกันแน่นอนครับรุ่นนี้ครับ นี่ หน้าทองคำนะผมว่ามีเกือบกำเนี่ยช่วงนี้กำละ 3,000 กว่า 3,100 นะครับอันนี้ก็ต้องมีเกินครึ่งกำครับประมาณ 0.7 0.8 นะฮะ แต่ขออย่างเดียวครับอย่าไปแกะหน้าท่านออกนะครับ วันนี้แบ่งปันครับเอาไป 1,500 บาท ให้เร็วให้ไวเลยครับ ลงยาฟ้าสวยมาก นี่ชุดกรรมการครับ หน้าทองคำก็คุ้มแล้วฮะ เนี่ย กำละ 3,100 นะครับอันนี้เกินครึ่งกรัมแน่นอนนะครับ1,500ให้เร็วให้ไวครับโอ้โหสวยมาก รวย100 ปีนะครับเงินลงยาฟ้าหน้าทองคำแท้ชุดกรรมการ 1,500 บาท ต่อ นี่กระดุมกระดุม ลงยาแดงครับเนื้อเงินลงยาแดง ดูครับ หน้ากากครับหน้ากากหนาด้วยดู หน้าใหญ่หน้าเต็มครับ ทองคำมีเยอะฮะหนาๆด้วย เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน กอไก่กรรมการนะครับนี่อยู่ในชุดกรรมการกฐิน62ครับ กรรมการครับกอไก่ต่อกอเลข553นะครับ เงินยาแดงหน้ากากทองคำ อันนี้ผมบอกเลย คุ้มแน่นอน คุ้มอีกเหรียญเอาไป900 บาท นี่ หน้าทองคำก็เกิน900แล้วฮะขออย่างเดียวอย่าไปแกะนะครับ นี่900 บาทครับเงินหน้าทองคำลงยาแดงชุดกรรมการ แคปไว้เลยครับ มา ต่อด้วยลงยาแดงนะฮะ ชืบนี่ดูครับสีมาเต็มองค์ฮะ เนื้อเงินลงยาแดงครับผมนี่ หลังขาวๆเลย มีเลขด้วยนะครับเลขอะไรไม่รู้ 2 7 8 2 7 4 2ครับ นี่ฮะ อย่างสวยเลย นี่ โอ้โห ดูยาก่อนยาสวยไหมยาสวยครับยาเต็มๆเลย นี่เนื้อเงินยาแดง ออกวัด 2,000 นะครับถ้าเนื้อเงินอ่ะจะออกวัด 2,000 ทุกเหรียญทุกรุ่นเลยนะฮะ อ่ะ วันนี้เอาไป800พอ สวยครับเนี่ยเงินยาแดงครับ สีมาเต็มองค์เนื้อเงินแท้นะฮะ หลังขาวๆเลย นี่ผ่านพิธีการปลุกเสกแน่นอนครับ800 บาทไวเลยครับให้ไวเลยฮะราคานี้ครับ ต่อ นี่ ยาเขียวเหนียวซับดูครับยาเต็มๆเลยโอ้โหวันนี้เหรียญสวยทุกเหรียญเลยเนี่ย นี่บูชาครูนะครับ มาซอง เนื้อเงินแท้นะครับลงยาเขียว ดูครับยาฮะเต็มๆเลยครับเขียวเขียว เขียวเหนียวซับ นี่ 2261นะครับบูชาครู นี่ ดูครับ แบ่งปันครับผมเขียวเท่าไหร่เขียวสวย นี่ ที่บอกครับราคาวัด 2,000 วันนี้เอา800ราคาอย่างกับโจรไม่ใช่โจรนะครับออันตัวจริงเสียงจริงนะครับได้มาถูกแบ่งถูกนะฮะ800นะครับ นี่บูชาครู ปี64ต่อสีน้ำเงิน ดูครับนี่สวยเหมือนกันเลย ซองบูชาครูครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน นี่ เป็นไงล่ะโอ้โห ยังสวย นี่ เลขอะไร2335นี่ครับบูชาครู ปี64นะครับ นี่มีโค้ดรวยตรงนี้ด้วยนะ ที่บอกครับ ราคาวัด 2,000 วันนี้เอา800เหมือนกัน แคปไปเลยครับ800ครับไวๆครับมี800มีกี่เหรียญ800มี3เหรียญ บูชาครูนะครับบูชาครูรู้จักกันแน่นอน ชึบ นี่ เหรียญละ800นะครับ ดูครับโอ้โหสวยๆเลย ส่วนเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำจะเป็นเม็ดกระดุม นี่กฐิน62 900ครับ900ครับ เนี่ยคุ้ม 1,500 บาทรวย100 ปีนะครับวัดตะโกครับ แคปไปเลยครับก็ยังรับเช่าให้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอยู่นะฮะ ท่านใดอยากเช่าอยากปล่อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไลน์เบอร์โทรไว้ให้ครับ นี่ฮะ แอดมาเลยครับแอดมาก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยออั๋นจำเริญบุญ นี่เลย มีเพจด้วยครับเพจ ท่านใดสนใจก็ inbox ข้อความเพจมาได้นะครับ นี่ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ